จับลูกจีไรนะจีไรนะสบายดีมื่อนี้น้องมิวจิมาไลฟ์สดเลยแต่ว่าน้องมิวจิมาลงยูทูบแม่น,นายจิเป็นมานาใจให้น้องมิวก็เป็นได้ <c oughs> ด้อนี่น้องมิวก็ลังเฮ็ด เอาไว้กันลาว,ว่ารั่วเอาไว้กันน้ำแข็งกระไดกดแชร์กด subscribe ให้น้องมิวเดินน้องมิวเป็นมานำใจให้ทุกคนเด้อน้องมิวนาจะมาลงยูทูปให้แม่พะยากเบิงึงน้องมิวกับเบิ้งได้เด้อติดต่อน้องมิวเด้ yeah อเย้บายชื่อ,อ,งงช,อช่องเงนี่ยชื่อช่องเงนี่ยมิวคิดมิวคิดแชนแนลแชนแนล Okay, bye bye <laughs>